น้องมุกมาอีกแล้วจ้ากับเจ้า FC ขาวมุกหล่อๆแบบนี้นะครับที่สำคัญบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยออกรถง่ายมากนะครับเพียงบาทเดียวนะครับอ่ะพาชมดีกว่าว่าคันนี้คือรถอะไรนะครับคันนี้คือเจ้า Honda Civic นะครับเป็นตัวโฉม FC และตัวรุ่นครับเป็นตัว 1.8 EL ด้วย แล้วก็ลิ้นหน้านี่มีการใส่มาให้ใหม่ตรงรุ่นนะ เป็นงานคาร์บอนเคฟลาแท้นะครับล้อแม็กอันนี้เนี่ยเจ้าของเก่ามีการเลือกใช้เป็นตัว TC 105X มานะครับด้านข้าง side skirt ขนาดใหญ่นะครับพร้อมสี two-tone แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับนี่มาพร้อมตัวสปอยเลอร์หลังนะครับที่ติดตั้งให้ใหม่พร้อมไฟเบรกตัวที่3นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับมีสเกิร์ตมาพร้อมปลายท่อคู่ให้นะครับนี่เลยนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าสีดำนะครับจอ HDMI ซึ่งสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้นะครับ Defi ก็ติดตั้งให้ใหม่นะครับ 6 ตัวหล่อๆแบบนี้นะครับคันนี้อยู่ที่ 220,000 กิโลนะครับเป็นไมล์แท้ๆนะไม่มีการกลับไม่มีการกรอนะครับอาจจะดูเยอะไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่านะครับดูแลดีแล้วก็ผมเนี่ย confirm ว่าเครื่องยนต์ยัง firm อยู่นะครับและผมก็กล้ารับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลด้วยนะครับถ้าไม่ดีจริงก็ไม่กล้าซื้อเข้ามาเหมือนกันชุดแต่งหล่อๆเท่ๆพร้อมใช้งานแบบนี้ในราคาขายเพียง 569,000 บาทเท่านั้นนะครับกับเจ้า FC สุดหล่อของเรานะครับที่สำคัญออกรถง่ายๆบาทเดียวด้วยนะฮะและเครื่องเกียร์ก็รับประกันให้ 1 ปี 20,000 กิโลด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน